คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ beta test เหมือนเดิมนะครับเราก็อยู่กับ Toro นะครับเป็น Toro ที่ถูก rework ความสามารถนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ใน patch หน้าติด meta นะครับ Toro บอกเลยว่าโหดมากใน patch หน้าเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้ง sup และก็ off นะฮะในเกมนี้นะครับก็จะมาเล่น Toro ในเซตไอเทมกึ่ง damage กึ่งแทงนะครับเพราะว่า Toro มันปรับใหม่ไงอย่าง passive อะการโจมตีปกติครั้งที่สามจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นแล้วก็เมื่อเราเก็บเกจอะจนเต็มอะ Toro นะครับจะโจมตีไวขึ้นแล้วก็ได้รับ buff ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะดีเลยครับแล้วก็เมื่อเกจสิ้นสุดลงอะจะสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองได้สิบครั้งเลยนะบอกแล้วว่าดีมากแล้วก็ skill สองด้วยครับดูด creep ได้อะโคตรเจ๋งเลยครับแล้วก็ยังสามารถรี cooldown reset cooldown นะครับให้กับ skill หนึ่งได้เหมือนกัน skill สองนะแป๊บหนึ่ง skill หนึ่งเหมือนเดิมนะครับนี่ครับดูด creep โดนแน่วีล่านี่ครับควายข้างควายข้างครับเนี่ยมีออร่าเอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิหลับเหรอหลับเหรอนี่ครับก็พุ่งไปครับต่อยระเบิดตัวตายไปเลยครับอย่าห้าวครับอย่าห้าวบอกเลยว่าตัวนี้ off ได้ sup ได้นะครับลงล่างแป๊บหนึ่งลงล่างด่วนนะครับไม่กลับตายแน่โดนควายข้างขวิดแน่ครับมาเพื่อนมาแล้วพุ่งไม่โดนเหรอแล้วก็พุ่งหนึ่งทีครับโจมตีโจมตีแป๊บหนึ่งโจมตีโจมหืมแป๊บหนึ่งโอ้โหจะระเบิดตัวไม่ทันนะครับเฮ้ยไม่กลับจริงเหรอไม่กลับเลยครับพุ่งระเบิดตัวเรียบร้อยล่วงครับล่วงไม่ต้องกลับบ้านนะครับดูนะฮะฟื้นฟูเลือดได้สิบครั้งแล้วนะมี buff ในตัว buff ฟื้นฟูโคตรเจ๋งเลยครับเห็นไหมฮะฟื้นฟูไปไม่ต้องกลับบ้านเพราะว่าเกจมันสามารถสะสมได้จากการโจมตีแล้วก็ skill แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดู ulti นะครับยิ่ง ulti อ่ะบอกเลยว่าโกงมากสามารถกระโดดได้สามครั้งเลยนะแล้วก็สร้าง damage แรงมากแล้วก็ยกเป้าหมายสูงกว่าคลิกซี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับจะให้ดูมานะครับไปแล้วก็ ulti ครับปั๊มปั๊มปั๊มครับควายข้างนี่ฮะพุ่งมาโจมตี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 แล้วก็ระเบิดตัวครับเรียบร้อยเฮ้ยมีตัวแหลมมาว่ะเพื่อนจัดตีพุ่งครับโจมตีสวยโอเคไม่ต้องกลับบ้านเลยครับเพื่อนดูเล่นบนด่วนเพื่อนเฮ้ยเทลอย่าทิ้งเลนเทลเอาเพื่อนโดนข้างล่างครับแป๊บนึงตัวใหม่นะครับยูโรไม่โดนหลับ เนี่ยสกิดอะ มาสกิด Toro ทำไม มาแล้วเพื่อนมาแล้ว อือหือ ชึบ ชึบ พุ่งครับ skill สองแล้วก็พุ่งครับไม่จะตายแบบนี้ แล้วยังบางอยู่ ulti หนีด่วนครับปั๊มปั๊ม ปั๊ม ควายข้างเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาดิเอาดิ เอาดิพุ่งหนีครับอืมเก็บตาย โอ้โหเพื่อนกลับด่วนกลับด่วนจังหวะนี้ต้องกลับละมันเยอะเกินตาย อย่าเพื่อนอย่าอย่าสองนะอย่ามีสอง ชืบขอครับขอ ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเก็บเกต รอรอรอมีตัวมีตัวอยู่ในป่านะครับนั่นไงผมโดนละ เอ้ยสวยเพื่อน ได้ไหมไม่ได้ครับ โอเค อันติอีกหกวินะฮะเดี๋ยวเราไปแก๊งกัน เฮ้ยได้ไหมตัวนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันติครับปั๊ม ปั๊มหืมมันพุ่งหนีอ่ะ ชาร์จ ออกมาก่อนครับ น่าจะตายอยู่โอเค ชึบชึบ ไปไปเลนบนกันครับ เลนบนดีกว่า เลนบนย่ำแย่ย่ำแย่นะฮะ ซิลิก้าใจเย็นเพื่อน เห็นมันตั้งป้อมเลยอะ เพื่อนว่าไงเพื่อนตรงนี้ อืม ไม่มีใครมาจริงเหรอ สองตัวเลยครับอีกสิบวิอันตินะเก้าแปดเพื่อน เจ็ด หก ห้าครับเตรียมตัวยกสูงยกสูงเพื่อเราสี่ตัวไม่กลัวครับตอนนี้ผมพุ่งนะแล้วก็ทุบทุบแล้วก็ทุบสูงสูงครับ พุ่งหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ สวย โอเค เอาให้ตัวใหม่แล้วกันนะครับให้ยูเอกกลับบ้านไป เฮ้ยนี่ไงเพื่อนนี่ไง ตั้ม เรียบร้อยข้างล่าง โอเคผมจะออกมาเป็นเซตพวกลูกคูดาวแล้วก็ กึ่งได้ไหมกึ่งแทงนะ มันจะแทงจ๋าก็ไม่ได้นะครับตัวเนี้ยมันจะบางไง แต่ว่าถ้าออฟก็อีกเรื่องนะครับ ชึบชึบชึบแต่ข้างล่างเพื่อนมาดิ อีกหกวิอ่ะต้องรอตัวใหม่มานะครับผมจะเปิดให้แบบนี้ครับ แล้วก็พุ่งหนึ่งที ปั๊มปั๊ม มันหนีได้อ่ะมันพุ่งหนีอ่ะเพื่อน เอาตัวหลังแล้วกันนะฮะ ไปไหนมีระเบิดตัวขอต่อยหนึ่งทีครับ ต่อยระเบิดตัวเรียบร้อยครับ เลนบนด่วนเลยครับ โดนละตายเรียบร้อยเทล ล่วงครับล่วง มันต้องมีคนมาการเลนบนน่ะไม่ไหวนะ ทั้งแวนซิลิก้า ชึบ อือหือดูดิโอ้โห ใส่รัวมาก เก็บครึ่งหลอด มาเพื่อนมาแป๊บนึง ว่าไงเพื่อน ในป่าเพื่อนในป่า พุ่งครับไม่ต้องกลัวเพื่อน มีฮิวฮิวเฮ้ยไม่ได้เหรอโอ้ผมตายละเรียบร้อย อือหือไม่น่าทันละ เฮ้ยแวนแวนเพื่อนแวนเดี๋ยวแทงมาแขนว่ะนี่แขนว่ะ เอาดิ เดี๋ยวรอสิบสามวิเดี๋ยวโดนในคาป้อมแน่แวน โดนคาป้อมแน่ มันต้องโดนคาป้อม ยกสูงมากนะครับโคตรสูงอ่ะ กว่าจะลงมานะครับช้ามาก ว่าไงเพื่อน สวยอันติกับปั๊มปั๊ม ปั๊ม ปั๊มพุ่งโจมตีโจมตีอุ้ยจะตาย ฮิวด่วน ฮิวด่วนฮิวด่วนฮิวด่วน เห็นยังไงสองตัวเพื่อนว่าไงเพื่อนเอาดิอันตีครับปั๊มปั๊มปั๊มฮิวครับ อือหือเอาดิสตันหนึ่งทีเพื่อนนิดเดียวโอ้โห ฮิวให้ฮิวให้เพื่อนตามมาตามมาตามมา เฮ้ยมีตัวมีตัวแหลมมาเพื่อนมีตัวแหลม พุ่งระเบิดตัวไม่ทัน สวย มาดิปั๊มปั๊ม ปั๊ม <laughs> ตายเลยครับล่วงเลย โดนทั้ง เอส คิว แล้วก็ยกสูง ตีกลับก่อนเพื่อนกลับกลับกลับ พุ่ง ฮิวครับฮิวเพื่อนโอ้ไม่รอดข้างล่างตรงกลางก็มีตายแล้ว เฮ้ยหลังมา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 เพื่อนหลังมาฮิว มีฮิวมีฮิวมีฮิว ฮิวกับเพื่อน ตันครับ อีกสิบกว่าวิอันตีอ่ะ ไปโดนสอยโดนสอยไม่โดนสอยโดนสอยข้างหลัง นั่นไง ชึบ ได้ไหม นิดเดียวโอ้โหนิดเดียวเอง เฮ้ยวอลไฮเพื่อนวอลไฮ โอ้โห เดี๋ยวรอเพื่อนนะครับรอเพื่อน นี่ไงเพื่อนเราจะบวกแล้ว โอ้โหจังหวะนี้ปั๊ม ปั๊ม <laughs> ตายครับล่วง เฮ้ยเอาดิมาดิมาดิ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิว Toro patch ใหม่นะครับยังไงก็รอการอัปเดตได้ที่เซิร์ฟไทยนะครับประมาณเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ